วินาทีตายอ่ะ มันเป็นแค่แบบช่วงเสี้ยว moment เลยอ่ะ ที่อยู่แบบ แต่มัน make impact อ่ะ แบบ ฉันรู้ละว่านางเหมือนใคร นางเหมือนเปียอลอนโซวอดปะ ที่ตอนเดินชุด final สีน้ำเงินอ่ะ คือแบบเหลียวหลังมาแล้วมองแบบ แล้วก็เดินต่อไปแล้วก็แบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นพี่เลี้ยงนิโคลีนก็จะแบบจับหัวนิโคลีนอย่างเงี้ย แล้วก็เขย่า แล้วก็แบบ <laughs> นิโคลีนกินออกมา กินออกมา กินออกมา สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> จะไม่ได้เป็น Luxury and Fashion Travel YouTuber นะคะ วันนี้จะเป็น Beauty Pageant Critic คนแรกและคนเดียวของประเทศไทยค่ะ นักวิพากษ์นางงามนะคะ มือสมัครเล่นค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะครับในรอบ Preliminary Competition หรือรอบ Long Final นะครับ ก็เพื่อนๆชอบใครที่หลังจากห้องดำเอ็ดก็เห็นแล้วล่ะว่าปีนี้ คนมงมันจะไปใน direction ไหนเนาะดูจากคำถามของกรรมการ ดูจากคำตอบของ candidate ให้ นิโคลีนนิชาภากับ แอนนาเสืองามเอี่ยมจับงานปีนี้เขาจัดแบบว่าไม่ค่อยคือไม่รู้ว่ายังไงถามถือว่าจัดดีนะ มุมกล้อง แสงเสริงอะไรเงี้ย ดีใดๆคือเพลงชุดราตรีคือพัง ไม่ได้เข้ากับธีมชุดคือชุดมัน elegant ปักเพชร และเพลงมันแบบตึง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 แล้วคือนางงามคนไหนที่จะเดินตาม beat เพลงอ่ะก็คือเจ๋งเลย เพราะว่ามันไม่เข้ากับชุด ผมฟาร่าหน้าจัดเต็มชุดราตรีหางปลาแล้วเพลงแบบ เข้าใจบ้างเนี้ยคนที่มงคือใครหรือว่าแอนชิลีสกอตเคเมตไทยแลนด์คือแบบ โอ้ยฉันเสียดายยายเนี่ย คือยายนี่มันครบหมดเลยอะทำไมปีที่แล้วตอนเข้ากองไม่เป็นแบบนี้ คือปีนี้ถ้าส่งแอนชิลีไป เข้าไปลุคเนี้ย มง คือนางงาม จะบอกว่าปีนี้ดูยากจังเลยอ่ะ มันไม่มีใครสวยแบบ มันไม่มีใครแบบม้วนเดียวจบ มันไม่มีใครสวยแบบโดดเด้ง แล้วมันก็ไม่ได้มีใครที่แบบกระโดดออกมา เข้าใจป่ะชุดว่ายน้ำก็มันคือไม่ได้ว้าว แล้วก็ชุดราตรีก็ไม่ได้ชอบชุดของใครเป็นพิเศษในปีนี้ก็เลยตัดสินจะ Inner Beauty อย่างเดียวเลยแล้วกันก็คือดูจาก สีหน้าแววตา facial expression การ pose การเดินและการดูอย่างนี้แล้วกัน เพราะอย่างที่บอกว่าองค์ประกอบคือชุดราตรีปีนี้ไม่ได้มีใครที่เอสแบบว่าโอ้ออกมาแล้วแบบ ชุดสวยว่ะอะไรเงี้ยก็สวยแต่ว่ามันไม่ว้าวอ่ะเข้าใจป่ะ
ชุด opening
ที่ชอบนะ คือเมื่อวานอาจจะกลับบ้านดึกด้วยเพราะไปดื่มเหล้ากับเพื่อนกลับมาแล้ววันนี้ก็คือตื่นเช้ามากเพราะว่าเดี๋ยวเตรียมเดินทางไปงานแต่งงานเพื่อนที่เบลเยียมนะครับ ก็เดี๋ยว vlog ตามมา จำเฟิร์สหวังได้คนเดียว เฟิร์สหวังคือชุดออกมาฆ่าฆ่าคือชุดมัน controversial มาก มันเด่น มันเก๋ มันแบบ มันจะมีความแบบเป็นนักฆ่า คือเดินออกมาฆ่าทุกคนตายหมดเลย แล้วเดินปิด เออ opening ให้เฟิร์สหวังคนเดียว คือดูทุกคนนะ แต่จำเฟิร์สหวังได้คนเดียว เอาจริงๆอ๋อ แล้วก็มียายอาย ยายอายตอนเดินออกมาคือนางจะดีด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 ไม่รู้จะเดินดีดไปไหนอะไรเงี้ยจำท่าเดินได้แต่ชุดอายก็ไม่สวย แต่ชุดที่แบบมัน stunning แล้วแบบเดินออกมาแล้วฆ่าทุกคนก็คือเฟิร์สหวัง opening ให้ชี however ในส่วนของชุดว่ายน้ำมันก็จะมีมาเป็นเซตนะ จดไว้ฉันทำการบ้านนะ ฉันทำกับดึก ฉันกินเหล้าฉันก็ทำการบ้านนะจ๊ะ ฉันเป็น beauty pageant critique นะ ฉันต้องใช้ สมองคิดนิดนึงเซตแรกให้นุกคนเดียว นุกเดินดี ผมลอนใหญ่สวยแต่งหน้าสวยดูแพง inner ดี หุ่นดี นุกคิตารีตอนชุดว่ายน้ำตอนนั้นก็ได้ใจฉัน however เซตที่ 2 เป็นเซตตัวแม่ คนที่เดินออกมาคนแรกและกินใจเอ็ดก็คือแองจี้แองจี้ธรรมศาสตร์ inner ดีหน้าสวยหน้าเด็ก หน้านางเหมือนเป็นคนแบบไปทำศัลยกรรมปากมาเลยแต่อาจจะเป็นธรรมชาติของนางอย่างนี้นะมันแล้วนางแบบอาจจะเขียนให้ใหญ่หน่อยแต่มันดูแบบไม่รู้ดิมันจึ้งอ่ะมันจึ้งอ่ะมันดีฉันชอบ แล้วก็นิโคลีน โอ้โห ผมหน้า คุณนิโคลีนแบบเอออันเนี้ย แอบตำหนิไปในวิดีโอที่แล้วว่า ถ้าเป็นพี่เลี้ยงนิโคลีนก็จะแบบจับหัวนิโคลีนอย่างเงี้ยแล้วก็เขย่าแล้วก็แบบ <laughs> นิโคลีนกินออกมากินออกมากินออกมาเข้าใจปะ <laughs> นิโคลีนก็แอบมีการกัดริมฝีปากนิดนึงก็โอเคให้แต่มันได้กว่านี้อีกนะน้อง ได้กว่านี้อีกค่ะนี่เป็นเล็กพริกขี้หนูนะ สวยแต่แซบนะ และ inner มันได้อะฉันก็ให้คือก็เดินออกมาแล้วก็ หน้าผมนี่คือแบบไม่รู้ใครฟาดหน้าให้ก็คือสวยเมื่อวานแซบแซบเลยแต่ว่า inner แซบได้กว่านี้อีกนะน้องถ้าเป็นพี่เลี้ยงก็จะจับไปพรุ่งนี้เข้าสารเจอกันร้านไหนดีลาว่าหรือเปล่าลงไปข้างล่างเต้นอะไรอย่างเงี้ยกัญญารัตน์หนูแก้ว ตอนแรกฉันแบบคือนางพูดมาแล้วมันสลบอะแต่ perform วันนี้ก็ต้องให้นางจริงนางจึ้งใจ เดินชุดว่ายน้ำก็แบบอีดอกกูนึกว่าจานีนกูนึกว่านางงามปินคืออย่างเงี้ยอยากได้หน้าอย่างเงี้ยทำไม อายกันพูดไม่ได้ ทำไมไม่เตรียมตัวมาดีๆคืออยาก มันเชียร์ไม่ขึ้นจริงๆ แต่อยากให้หน้าอย่างเงี้ย หุ่นอย่างเงี้ย inner เนี้ยไป Universe คือแม่งโคตรเมื่อวานคืออายกันคือ Universe Factor อะเข้าใจปะมัน Universe แล้วอะแต่มันพูดไม่ได้ คือน้องเป็นคนพูดไม่ได้ ฉันแบบเดี๋ยวจะกรี๊ดทำไม อยากได้หน้าแบบนี้ มันดีไปหมดเลยอะตั้งแต่เล็บตีนอะยันเส้นผมเส้นสุดท้ายอะคือ อ๋อ มันใช่ เดินและ inner คือสะบัดมันเหมือนนางงามปิ่นยุครุ่งเรืองอะเข้าใจปะคือแบบไอ้กัญญาลัตน์ทำไมเธอทำให้ฉันผิดหวังมาก Next แอนนาเสืองามเอี่ยม ดี inner ดี ผมผี ผมผีนี่คือแบบผมมันเยอะอะมันแบบไม่รู้ใครทำผมให้ผมแบบเป็นลอนสวยใหญ่ และ inner ตานางแบบแต่งแบบตาเฉี่ยวแบบ foxy eye แล้วแบบปากใหญ่แล้วชีแบบ จึ้งหมุนก็ดี คือแอนนามันรู้มุมกล้องไงเสือเขาเป็นนักแสดงเขาเลยรู้มุมกล้องแล้วนางแบบ อ๋อดีจึงจึงที่สามชุดว่ายน้ำตอนแรกเขียนโอปอไว้ด้วย แต่ขีดออกทำไมวะ อ๋อ <coughs> รู้ปัญหาของโอปอละ คือโอปออายุ18แล้วหน้ามันเด็ก แล้วพอยิ่งไปไดตรงอีก ยิ่งแต่งหน้าแบบ natural look อีก มันดูกลายเป็นเด็ก เด็กไปเลยอะคือเดินออกมาแล้วแบบ Miss Universe Thailand ไม่ใช่ Miss Teen USA ค่ะ คือแบบมันเหมือนประกวด Miss Teen แทนอะเรารู้สึกว่ามันเมื่อวานโอปอไม่ค่อยจับใจเรานะ เดินออกมาเรารู้สึกว่ารอบอื่นดีกว่าไม่ว้าว คือน้องน้องดูกลายเป็นเด็ก แต่งหน้าและไดตรงมันเลยดูกลายเป็นเด็กไปเลยอ่ะ หน้ายิ่งเด็กไปมันไม่รู้ว่าไม่ผ่านแล้วชุดราตรีก็โอ๊ยตันก็ไม่ โอ้ไม่ให้ละกันนิต้า however มานะจ๊ะ ที่บอกไว้ว่า นิต้าอาจจะยาก แต่ว่าคิดว่าน่าจะเข้าห้าไม่ยาก วันนี้ก็เป็น good example แล้วว่าเนี่ย คือคนที่ practice make perfect คือทำให้มันแบบทำจนแบบว่าฝึกจนมันช่ำชองอะนิต้าคือเมื่อวานก็ดูสวย stunning และชุดว่ายน้ำก็ดูแซบดูแซบดูแบบรู้ว่าฝึกมาเยอะก็เออเสื้อหน้าผมดีปากใหญ่คือแบบเลิศเคยเห็นนิต้าแบบแซบอะไรอย่างเงี้ย คนต่อไปให้เคส เคสนี่เป็น underdog นะ คิดว่าเข้า10ไม่ติดไม่หลุด10แน่นอน เข้า5หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าจะถีบใครเข้า5แต่ว่าถ้าเคสเข้า5เอ็ดไม่ติดก็คนสุดท้ายพัทราพรหวัง คือเพิร์ดหวังอ่ะเราเคยเห็นในจุดที่เขาแบบเขา peak sneak peek มามากกว่านี้แล้วอะเรารู้สึกว่าเราไม่ว้าวเขาแต่เขาก็ ทำได้ดีในแง่ของคือนางเป็นนางงามสาย performance อยู่แล้วไงเดินออกมาก็โอ้โหชุดว่ายน้ำด้วยหุ่นน่ะหน้ามึงไม่ต้องทำอะไรมากคือเดินออกมาไปจ่ายตลาดซื้อขนมจีบกินหน้าตลาดเดินกลับไปก็คือแบบมันจึ้งอ่ะคือหุ่นมันดีหุ่นมันจึ้งแล้วมันแบบคือ มันไม่ต้องพูดเยอะเนาะเห็นอยู่แล้วว่าโอเคมันเมื่อวานก็ต้องให้เฟิร์สนะเรื่องของการ perform แต่ว่าถามว่าว้าวไหมไม่ว้าวเพราะเราเคยเห็น เวอร์ชั่นที่มัน better than this อะสรุปก็ให้นุกแองจี้นิโคลีนไอแอนนาเสืองามเอี่ยม นิต้า เคสแล้วก็เฟิร์สภัทราพรหวังใครไม่หวังเฟิร์สหวังนะจ๊ะ ชุดราตรีอย่างที่บอกนะ เพลงรบกวนโสตประสาทกูมาก แทบจะปิดเพลงฟังคือมันแบบอะไรก็ไม่รู้ว่าเพลงแบบ แล้วชุดมันไม่เข้ากันอ่ะ มันไม่รู้ว่าอันเนี้ยมัน เข้าใจนะว่าโอเค เวทีอยากจะกองอยากจะทำให้แบบมีความแตกต่างมีความแบบ controversial แต่ว่ามัน ไม่เข้าจะถ้ามันไลฟ์มันต้องไลฟ์ให้ได้เหมือนตอนนีโยมาแบบ มา MU 2018 อย่างนั้นนะแต่ถ้ามาร้องอ่ะ ได้เท่านี้เปิดดีกว่า ฉันว่าเปิดเพลง เอาดีเจมาเปิดเพลงดีกว่าเนาะแสดงความเห็นแบบตรงไปตรงมา เพราะว่ารีวิวแบบจริงใจ จริง ๆ ชุดราตรีโอ้ คนที่เดินออกมาคนที่สองเลยให้เลยคาริน่ามุลเลอร์ นางเป็นคนหน้าจิกเนาะนางเป็นคนแบบหน้าเขาเด่นดีอะหน้าเขาแบบ stunning ดีแล้วชุดมีความแบบมี อาหรับ influence มีความแบบมันเก๋มันมี cape ข้างหลังมันเป็นชุดขาวดำแล้วเป็นงานปักเอ็ดให้นะเอ็ดว่าแปลกดีก็เออสวย คนนี้ชุดสวย คนที่สองใน ที่ให้ชุดราตรีนุกมันออกมาสวยสง่าคือนุกหน้าเขาสวยอยู่แล้วอะมันสะกดแต่ชุดมันเป็นนางงามแบบโบราณไปนิดนึง modern ได้มากกว่านี้ และตอนหมุนก็ นุกก็จะงงๆว่าแบบอีดอกหมุนดีหรือเปล่า แล้วก็หมุนแบบหมุนแบบ ติดติดติดนิดนึงอะแต่ว่าให้ inner ที่หน้าเออ ก็ยังให้อยู่ชุดราตรีนะ คนที่สามคนเนี้ยไม่ได้ชอบชุดคือแองจี้แองจี้ที่ธรรมศาสตร์ ชุดไม่ชอบชุดนางเลย แต่นางไม่ดูเลยตั้งแต่คอขึ้นไปคือแบบ inner มันได้ ก็เลยอ่ะให้นางเข้ามาแล้วกันก็ดีอะไรเงี้ย คนที่สี่ว้าว คือเดินออกมาคือหน้าผมไม่พร่องเลย inner ไม่พร่องเลยคือนิโคลีน นิชาภาลิมสนุกานิโคลีนไม่ค่อย take time กับกล้องแล้วไม่ค่อยดึงซีนให้ตัวเอง ตอนสุดท้ายที่แบบมันจะมี close up shot อะเห็นสังเกตตั้งแต่รอบชุดว่ายน้ำรอบชุดราตรีก็ยังทำไม่ได้ นิโคลีนอะสมมุตินะ ถ้าได้มงจริงๆนะ ไปเรียนกับไอกัญญารัตน์ไอกัญญารัตน์คือเก็บทุกแบบมันเป็นแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นแค่วินาทีตายอะมันเป็นแค่แบบช่วงเสี้ยว moment เลยอะที่อยู่แบบแต่มัน make impact อะคือซึ่งอายกัญญารัตน์ทำได้นิโคลีนยังทำไม่ได้ เอาจริงๆอะคือเคยฟังแนทอ่านนี้พอหลายปีแล้วนะว่า you จะไม่มีสิทธิ์ take time คือเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคือมันจะมีการกล้องมันจะมีการตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันได้อีกอะมันยัง you ยังยืนได้หนึ่งวิอะคือเสี้ยววิอะ you ต้องไม่รู้ว่าเราเอ็ดไม่ได้เป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องอะไรอย่างเงี้ย คือ you ต้องไปเรียนรู้จากคนที่มัน master ที่ไอกันไอกันมันเก็บทุกเสี้ยววิจริงๆต้อง you ต้องไปเรียนกับนาง คนต่อไป อายกัญญารัตน์หนูแก้วชุดแดงแดงไหนจ๊ะ แดงโสพิดา ไม่ใช่จ้ะแดงกัญญารัตน์จ้ะ ชุดไม่ว้าว แต่ถามว่ามันเข้ากับน้องไหมเป็นน้องไหมเป็น แล้วก็สวยสง่าเป็น see-through มีงานปักนิดหน่อยสีแดงก็ elegant ดีชอบแต่ว่า คือไอการหน้าผมอะมัน สวยว่ะ คือแบบ อ๋อ <laughs> อยากได้ยีนี่ไปเป็นตัวแทน คือมันสวยมากว่ามันกายอาการสวยคือหน้ามันคือเอนเนอร์เรื่องการ stage performance ที่ดีที่สุดของปีนี้ให้อายกัญญารัตน์หนูแก้ว คือเดินออกมาคือแบบ มันดีไปหมดเลยอ่ะ มันเป็นนางงามปินยุครุ่งเรือง นึกถึงจันนีนอ่ะ เห็นอายกันมาแล้วถึงจันนีนคือแบบอ๋อทำไมสวยได้ขนาดนี้ แล้วแบบ perform มันดีตั้งแต่อย่างที่บอกนะตั้งแต่ปลายเล็บตีนอ่ะ ถึงแบบเส้นผมเส้นสุดท้ายคือมัน ทำไมเก็บอะไรได้ขนาดนี้วะ มันเก็บได้แบบทุกมุมทุกไม่รู้ว่ามันดีไปหมดเลยอะชอบอายกัญญา อายกัญญาคนต่อไปให้แอนนาเสืองามเอี่ยม คู่จับมือของฉันน็อกโลกนะคะ ชุดเนี้ยคือเอ็ดอะแอบไม่ค่อยชอบสีน้ำเงินอย่างเงี้ยเอ็ดว่ามันเอ็ดไม่ชอบน้ำเงินเนี้ย ไม่รู้ว่ามันเป็นไงคือปกติเป็นคนชอบสีน้ำเงิน แต่ไม่ชอบชุดน้ำเงินเนี้ย แต่ชุด มันเข้ากับน้อง น้องเอาชุดอยู่มาส่งกัน มันก็เลยเดินออกมาหน้าผม มันดีไปหมดเลยอะแอนนาสะกดอะการแต่งหน้าด้วยมั้งมันทำให้น้องดูแพงดูสง่ามากเมื่อวานคือเดิน อันนี้ก็เป็นหนึ่งคนที่เก็บงานกล้องอะเก็บแบบทุกรายละเอียดได้ดีมาก พูดถึงในแง่ของ stage performance นะ ระหว่างคู่จับมือนะแอนนาเสืองามเอี่ยมกินนิโคลีนนะในแง่ของ perform นะเออเพราะว่าแบบนางเก็บอะนางเก็บนางเทปทางนางรู้มุมกล้องนางหันมาแล้วแบบ ฉันรู้ละว่านางเหมือนใคร นางเหมือนเปียอลอนโซวอร์ดปัก ที่ตอนเดินชุด final สีน้ำเงินอะคือแบบเหลียวหลังมาแล้วมองแบบ เข้าใจปะเหลียวหลังกล้องมาแล้วแบบ แล้วก็เดินต่อไปแล้วก็แบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ อีเปียเข้าสิง อีเปียยำอีเปียเข้าสิง จริง ๆ คือฉันแบบ เปียอลอนโซวอร์สปาบ้านแบบองค์แม่เปีย ลง แอนนาเสืองามเอี่ยม ฉันแบบโทษนะเพราะออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่ทัน เอ็ดดี้หมื่นนิดนึง เปปปี้ไม่พูดถึงแล้วนะ เพราะว่านางสละสิทธิ์ไปแล้วเนาะชุดของเปปปี้ก็สวยนะ ชุดสีเขียวเป็นแบบ ดูดีอะแต่แล้วก็นางก็เดินออกมา เปปปี้ทำไมชอบเดินออกมาแล้วชอบเดินแบบดิดๆเหมือนม้าดิดกะโหลกอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเข้ากับนางเลยนางก็หน้าสวยจะตายแต่ว่าโอเค มันเหมือนแบบนางออกมาเป็นแบบเขาเรียกอะไรว่า standing ovation แบบว่าให้ทุกคนตบมืออะไรเงี้ยเหมือนมาอำลาตำแหน่งอะไรเงี้ยก็โอเคโอเคเปปปี้เมื่อวานชุดพูดถึงโอปอลนิดนึงละกันชุดเมื่อวาน ชุดของโอปอลมันทำให้น้องอวบ แล้วมันทำให้น้องดูปริแล้วมันทำให้น้องดูแบบดูตัวใหญ่ แล้วมันก็ชุดมันก็แก่ แต่หน้าแบบคือข้างล่างคือแก่แต่หน้าข้างบนคือ Miss Teen USA เราก็แบบ โอปอชุดราตรีค่อนข้างพังพูดเลยว่า แอบพินาศนิดนึงก็ช่างผมอยู่กรุงเทพช่างหน้าอยู่เชียงใหม่แล้วก็คนปักชุดอยู่ภาคใต้อะไรเงี้ยคือแบบอีดอกมาคนละทิศคนละทางคือแบบอ้ายฉันแบบฉันเห็นน้องแล้วฉันแบบสิ่งที่ช่วยน้องอย่างเดียวคือหน้าสวยมากคือหน้าน้องสวยอะสวยประจักษ์ก็เลยแบบอันนี้คือ save นางนอกนั้นคือพังต่อไปมานะจ๊ะน่าจะเข้า top 5ไม่ยากนิต้าเมื่อวานคือชุดแดงหน้าผมดีไม่รู้ใครฟาดหน้าให้คือผมดีหน้าดี เดินดีคือดู different ดูแตกต่างเอ็ดให้ wow factor นางเมื่อวานเพราะเราไม่เคยเห็นนิต้าลุคนี้ก็ดี คนสุดท้าย คือน้องเคสให้อารมณ์เดมี่มิสยูนิเวิร์สปี มาริยาชุดแบบไม่รู้ดิมันคือมันเป็นชุดนางงามนางงามแต่ว่ามันเข้ากับน้องแล้วน้อง present ได้ดีแล้วน้องมีความมั่นใจน้องมีความ beautifully confident ก็คือความมั่นใจมันออกมาจากภายในออกมาเยอะมากเอ็ดก็เลยแบบ เคสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่เราจะเคาะตอนสุดท้ายเลยนะว่าใครเข้าบ้างแต่เคสเนี่ยจะเป็น คนที่หมิ่นเหม่ระหว่างคนที่5กับคนที่6ว่าจะตบใครเข้ามาได้คนที่5หรือคนแบบถามมาหลังไมค์เยอะว่าแม่แบบ critique คนนี้หน่อยน้องเลเน่การ แสดง stage performance ก็ดีเอสส่วนตัวขอไม่พูดถึงเลเน่ละกันเพราะว่าเหมือนใช่รอบออดิชั่น นางตอบคำถามไม่โดนใจก็เลยไม่ชอบทัศนคติของนางงามคนนี้ก็จะไม่ mention ถึงเลยมาริยาถามคำถามเรื่อง beauty privilege อะแล้วนางตอบ ไป เรื่องอะไรก็ไม่รู้อะ ก็ตอบไปเลยก็เนี่ยฉันมายืนอยู่ในเวที MUT ได้เนี่ยเพราะว่า beauty privilege ก็มันสวยอันนี้คือ beauty privilege ก็แบบเราไม่ชอบคน ignorant อะเข้าใจป่ะเราก็เลยแบบเราไม่ชอบทัศนคติของคนประมาณอย่างนี้เราก็เลยเราไม่ขอ mention ถึงนางละกันแล้วก็ไม่ได้คิดว่านางจะเข้า top 5ในความคิดของเราเพราะว่า ส่วนตัวไม่ชอบคน ignore ความเป็นจริงอะเคยเป็นจุฬาคทากรใช่ไหมแล้วเขาบอกว่า มีแต่คนบอกว่าเขาขัดเรื่องหน้าตามันไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตาอย่างเดียวนะคะมันต้องมีเรื่องการเรียนเรื่องอะไรก็แบบเพื่อที่แบบพัก if it's a true just accept it and enhance it ไม่ใช่แบบแถคือไม่ชอบคนแถสรุปในแง่ของรางวัล เป็นไงล่ะเอ็ดดี้แม่นมะ ทำไมซื้อหวยไม่ถูกวะเมื่อวานบอกว่าแอนนาเสือกับนิโคลีนจับมือก็สปอนก็รักก็ดูเอาคนจะมงมันก็อยู่ในนี้แหละมันก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างเงี้ยแหละเพราะว่า Miss Universe Organization MUT Organization อ่ะ มันเดินด้วยเรื่องของเงินทุกธุรกิจมันดำเนินด้วยเงินเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเขาจัดงานอะไรพวกนี้เขาไม่ได้จัดสนุกสนุกขำๆอีดอกเอากระเทยมันเขาทำเพื่อเงินเพราะฉะนั้นของกองมาจากไหนก็มาจากสปอนเซอร์สปอนเซอร์รักใครก็คนนั้นแหละมี tendency ที่จะได้มงก็เมื่อวานคนที่ได้รางวัลนะแอนไอกัญญารัตน์ ได้1รางวัล มีโอปอ Natural Beauty 1 รางวัลนิโคลีนกวาดไป 3 รางวัลใหญ่จ้ามีรางวัล 1 ล้านบาทที่นางเป็นอันนี้เราแอบขำนิดนึงเพราะนางเป็นพรีเซนเตอร์ของคลินิกนี้ด้วยที่เท่าที่เอ็นรู้นะเอ็นก็แบบ แม่ก็จิ้มซะแบบเข้าใจป่ะก็ต้องให้นางเนาะสปอนนะก็ให้ไปแล้วก็แอนนาเสืองามเอี่ยมลูกรักของเอ็ดดี้นะคะก็ได้ไปฟาดไป3รางวัลแต่แอนนาสงสารนางนางได้รางวัลนางได้สปอนใหญ่นางได้ True 260,000 แล้วก็มีอีก2รางวัลที่แบบ50,000ให้ทำไม50,000อ่ะ ยังต่ำ100,000ไหมลูกได้ต้อง2รางวัลได้100,000อะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคได้สปอนเซอร์ใหญ่ก็โอเคได้ True แล้วน้องเฟิร์น28น้องเฟิร์นตำนานของเมืองทิพย์ได้ รางวัลใหญ่เหมือนกัน True ชอบน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นเขามีความ natural อ่ะแล้วว่าเขานางก็มีความน่ารัก 5 overall นะดู prelim ไปจบเมื่อวาน รวมถึงห้องดำแล้วก็ performance ต่างๆมา เคาะค่ะคนที่1นิโคลีนยังไงก็เข้า ดีมากไม่รู้จะเอาอะไรมาตัดถ้าไม่เข้า ดูปากเอ็ดดี้ไหมนะ กองโดนสาบถ้านิโคลีนไม่เข้ากองโดนสาบ คนที่2แอนนาเสือลูกรัก ถ้าแอนนาไม่เข้า ดูปากเอ็ดดี้นะ กองโดนสาบ คนที่3ให้นิต้าแล้วกันเมื่อวานดี คนที่4โอปอก็น่าจะเข้า คือ critic ในแง่ขององค์กรนะคือ1ใน5เงี้ยมันต้องจับเซ็นสัญญาใช่ไหมเขาต้องเอาไปใช้งานนางงามแต่ละคนนะเบื้องหลังใบสมัครคือเราไม่รู้เลยว่า condition ของแต่ละคนมันต่างกันยังไงอย่างโอปออย่างเงี้ย กำลังเข้ามหาลัยใช่ไหมเข้า top 5ไปทำงานไม่ได้จะมีปัญหาเหมือนน้องปีหนึ่งที่เขายังเป็นนักเรียนอยู่อะจำไม่ได้ 2-3 ปีที่แล้วที่เป็นนักเรียนแล้วเขาแบบเหมือนไม่ค่อยมาร่วมงานได้เนื่องจากติดเรียนอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นปัญหาเนาะน้องอะไรวะที่นางตอบเรื่องระบบการศึกษาเป็นไวรัลอะจำไม่ได้น้องโอปอไม่เข้า top 5เพราะอาจจะเป็นเหตุผลนี้ก็ได้นะเรื่องแบบน้องยังไม่พร้อมที่จะทำงานให้กองอะไรเงี้ยเพราะว่าพอเข้า top 5มันต้องออกงานไปขอบคุณสปอนเซอร์ต้องแบบต้องทำงานอะโคแอนนานิต้าเนี่ยพร้อมทำงานน่าจะได้เข้า แต่นิโคลีนน่ะเหมือน มันมีคำถามหนึ่งที่ติดใจเอสตอนที่รอบห้องดำที่แม่ปุ้ยถามว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่ เอสก็บอกอ้าวมีแฟน <laughs> อันนี้คือเราไม่ได้แบบเป็นติ่งไงเราก็ไม่รู้อ้าวมีแฟนด้วยหรอแล้วแบบแฟนตามมาหรอหรือยังไงเพราะว่า ถ้าถามออกสื่อขนาดนั้นแสดงว่า นิโคลีนมีชะงักปักหลังนะอันนี้เป็น condition ซึ่งถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจถ้าเราเป็นแม่ปุ้ยเราจะดูเยอะเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ย ถ้า เขาเรียกว่าอะไรวะ มงไปจะแต่งงานเลยงานทำไม่ได้ท้องอะไรอย่างเงี้ยเราดูเยอะนะเว้ยเพราะว่านี่เคยทำเป็น supervisor แบบว่าสัมภาษณ์คัดเลือกคนเข้ามาทำงานคน concern เรื่องนี้ด้วยว่าแต่งงานหรือยังมีแฟนหรือยังมีลูกหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเขามีลูกเขามีผัวมีอะไรอย่างเงี้ยคือ condition ในเรื่องการมาทำงานมันจะมี condition อ่ะมันจะมีเงื่อนไขเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเราจะแบบกระเทยโสดอะไรเงี้ยไม่มีผัวคือมาก่อนเลย อันนี้มันไม่ได้นี่นะเว้ยมันไม่ได้เป็นการ discriminate หรือว่าอะไรนะ แต่ว่าคือเราก็อยากได้คนที่เขาพร้อมที่จะทำงานให้เรา100%เข้าใจปะมาทำงานในองค์กรของเรา อันนี้คือมันเป็นเรื่องจริงเว้ยในสังคมโลก ซึ่ง you ต้องรับมันให้ได้เว้ย อันนี้พูดในแง่ขององค์รวมที่เราดูจาก outsider เนาะเราไม่เห็นข้างในว่าเออเบื้องหลังแบบเบื้องหลังไอ้ม่านเนี่ยมันเป็นยังไงใต้ใบสมัครว่าน้องมี condition อะไรบ้างอะเราไม่รู้เราจับไม่ได้แต่ว่าเราสังเกตจากคำถามของแม่ปุ้ยในคำถามที่แบบว่าเอาจะแต่งงานเมื่อไหร่ First of all another question คือมาในหัวเอามึงมีแฟนเหรอวะเออมึงมีแฟนไม่แปลก แต่ว่าเอามีแฟนแล้วแบบ เอาถ้าแต่งงานก็คือในปัจจุบันความ popular อาจจะไม่ได้ลดลงก็ได้เหมือนแบบแม่ชมอะที่ยิ่งแต่งยิ่งปังเลยตอนนั้นน่ะเนาะ แต่มันก็จะมี condition ของการทำงานไง ถ้าท้องมาอีกอ่ะ1 ปีเขาก็ต้อง take risk อะไรเงี้ยทุก element น่ะมัน a big part of making decision เข้าใจปะ คนสุดท้ายอ่ะ ตัดสินใจไม่ได้ คือเฟิร์สอ่ะเป็นลูกรักกอง แล้วเฟิร์สก็ไม่ได้ทำแย่ เฟิร์สเคยทำงานกับกองแล้วอะไรเงี้ย แต่อายอ่ะคือมาจากอีกค่ายหนึ่ง แต่อายเมื่อวานคือการ perform ของอายมันค่อนข้างจะแบบ ประจักษ์อ่ะ เอ็ดให้อายแล้วกันเมื่อวาน เข้ามา top 5ให้สาย perform คนเดียวเลยคืออายกัญญารัตน์ แล้วก็ ให้อีกคนหนึ่งแล้วกันคือน้องเคส น้องเคสอาจจะตบใครเข้ามาก็ได้ในเนี้ยที่ทำพลาดอ่ะ ให้เท่านี้แล้วกัน ก็สรุปนะครับ มีนิโคลีน แอนนา นิต้า โอปอไอกัญญารัตน์แล้วก็น้องเคสอาจจะตบใครเข้ามาก็ได้ในนี้ ก็ลองไปดูกันวัน final ชอบ critique จากคำถามและนางงามตอบคำถามมากกว่า ก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ 5คำถามสุดท้ายที่ถามนางงาม แล้วแบบว่าทำไมนางงามคนนั้นถึงมงเนาะก็ Thai Beauty Pageant Critique คนแรกและคนเดียวของประเทศไทยนะคะ นักวิพากษ์นางงามมือสมัครเล่นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ นี่นะคะลูกค้าสปอนเซอร์เนี่ยติดต่อเข้ามาคนดูเยอะมากเลยนะ คอนเทนต์นางงาม popular นะ ก็อย่าลืมไปตาม IG ด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนเลย ต้องไปแพ็คกระเป๋าต่อแล้ววันนี้ง่วงนอนเราไปหลับเร็วรถไฟแทน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย